ฝ่าบาท
หวีจิน
ฝ่าฝ่าบาทจะทำอะไรนะเพคะ
ขึ้นนอนไง
ว้ายฝ่าบาทอย่า
เว่ยฮองเฮา
ฝ่าบาทเพคะ โปรดให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันด้วยมีคนพยายามฆ่าหม่อมฉัน ข้าแค่ต้องการบอกความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
ข้าเจ้างั้นเหรอ ไหนว่ามาสิ
ที่นี่ ที่ไหน
นางตายหรือยังน่ะฮองเฮาไร้ค่าแบบนั้นถูกไฟคลอกตายเองจะมาโทษพวกเราไม่ได้หรอกเร็วเข้าต้องรีบกลับไปรายงานพระสนม
ไฟ ไฟไหม้งั้นเหรอ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จำได้ว่า ต้องรีบออกไปจากที่นี่
ฮะ
เร็วเข้ารีบไปเรียกคนมาช่วยดับไฟ
เร็ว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 
เร็ว
ฮองเฮาล่ะเว่ยฮองเฮาอยู่ไหน
โอ้เดี๋ยวแต่เท้าปัน
ฮะ
ยังไม่เห็นพระนางเสด็จออกมาเลยเจ้าค่ะ
สิ้นแล้วกระมัง
ไม่น่าเลยยังเยาว์วัยอยู่แท้ๆ
จะเสียดายไปทำไมตายแล้วสิดี
ตายแล้วจริงๆสินะ ก็ดีข้าจะได้กลับไปรายงานพระสนมอย่างสบายใจ
ยังไม่ตายฮองเฮายังไม่ตาย
ฮะ
ยังไม่ตายจริงๆด้วยฮองเฮา
ฮองเฮา
เป็นไปได้ยังไง
เดี๋ยวแม่จะสอนให้รู้เอง ว่าความกลัวที่แท้จริงคืออะไร ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ WeComics Thailand โหลดอ่านเลย